สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดห้องพักซาร่า โฮเลอร์ทนอยู่ห้องขึ้นรา 10 ปีทำเอาเจ้าของรายการช็อกอยู่ไม่น้อยสำหรับรายการตีท้ายครัวที่ไปเปิดคอนโดปัจจุบันของซาร่า นลิน โฮเลอร์หรือซาร่า เอเอฟ อยู่อาศัยจริงมานานกว่า 10 ปีซึ่งมีสภาพพังยับเยินทั้งเต็มไปด้วยสิ่งของแอร์เสียมานานห้องรั่วจนราขึ้นตู้เสื้อผ้าพังดุ๊ก ภาณุเดชเจ้าของรายการไม่สามารถทนเห็นภาพเหล่านั้นได้ต้องยื่นมือเข้ามาช่วยจัดห้องให้เป็นระเบียบจนสามารถถ่ายทำได้โดยซาร่าเผยว่าอยู่แบบนี้มา 7 ปีกับสภาพที่แอร์เริ่มเสียห้องรั่วจนตู้เสื้อผ้าพังพื้นมีเห็ดราขึ้นส่วนตัวไม่ได้ลำบากแต่ไม่อยากทำเพราะยุ่งยากรอให้บ้านที่เชียงใหม่สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วจะรีโนเวทห้องนี้ส่วนเงินที่ได้จากการทำงานนั้นซาร่าเผยทั้งน้ำตาซึมว่าเธอนำเงินไปให้คุณแม่หมดเพราะต้องการสร้างบ้านที่เชียงใหม่ให้เสร็จซึ่งเหลือเพียงแค่ตกแต่งเท่านั้นก่อนหน้านี้เคยลำบากมาก่อนจึงใช้เงินอย่างระมัดระวังจึงทำให้ดุ๊ก ภาณุเดชรับปากจะเข้ามาช่วยรีโนเวทห้องให้ใหม่หลังจากนี้ล่าสุด 8 เมษายนดุ๊ก ภาณุเดชได้เผยคลิปรายการรื้อบ้าน EP 5 รื้อเสร็จแล้วคอนโดซาร่า #รายการรื้อบ้านเปลี่ยนบ้านพังให้ปังได้โชว์ห้องใหม่หลังรีโนเวทจนเสร็จสมบูรณ์พร้อมอยู่แล้วงานนี้เล่นเอาซาร่าถึงกับกรี๊ดลั่นตะลึงห้องใหม่สวยมากๆถามอย่างไม่เชื่อสายตาว่านี่ห้องหนูเหรอก่อนปล่อยโฮกอดดุ๊กพร้อมทั้งบอกว่าชอบมากดุ๊กกล่าวว่าหนูทำสิ่งที่ดีสำหรับครอบครัวหนูถ้าพี่มีโอกาสพี่อยากทำอะไรดีๆให้หนูบ้างพี่ก็อยากทำท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ